คุณว่านคิดว่า community ของช่องปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับขอคำตอบจริงจัง
ครับผมไม่ใช่ หยอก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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปล้อเล่นล้อเล่นอย่างที่ผมบอกไปตอน recap นะครับผมว่าสุดท้ายแล้วอะผมก็เชื่อว่าคนดูมันก็แกล้งเล่นนะมันก็หยอกผมเล่นนั่นแหละ
แอไมตรีมายมกยมกมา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 ยมกแฮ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 
เตี้ยจังอะแล้วมันทำไมเดี๋ยวกูทำ POV ให้ดูเลยทำไมมึงคิดว่ากูตัวเล็กแล้วกูมึงจะทำอะไรกูได้หรอมึงมาดิมึงมาดิ ตันหน้าให้ดู มา เนี่ยมาเยี่ยมมีอย่างหนึ่งที่ผมเห็นคนดูทักมาเยอะก็คือพี่ครับขอกินพี่ได้ไหมขอกินที่พี่ได้ไหมเป็นอะไรวะไอ้พวกนี้ทำไมถึงจ้องจะกินผมเนี่ยคือถ้าคุณกินผมเนี่ยแล้วใครจะมาทำคอนเทนต์ช่องผมต่อไปนะฮะแล้วที่ล่าสุดเว้ยผมลงรูปขู่เว้ยเป็นรูปผมถือปืนนั่งยองๆแบบมองหน้าแบบหน้ากุนตีนแบบไหนใครมันจะเข้ามาหาเรื่องเนี่ยกะจะขู่แบบเลิกจับผมกินสักทีได้แล้วแล้วคอมเมนต์มันเป็นเอกฉันท์และสามัคคีกันมากเลยเว้ยคือทุกคนแม่งนั่งประชุมกันเอ๊ะ300,000 คนเนี่ยมันน่าจะเอาอยู่ไหมในปืนสั้นเนี่ยมันน่าจะมีกระสุนไม่เกิน20 นัดนะโดนเสียไปสัก20 คนมันที่เหลือก็ได้จับกินแล้วอะไรเงี้ยกูจะบ้าของพวกมึงโอ้โห นะ
ลุงคุณว่านผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับหยอกหยอก
ลุงโอ้ย ขอบคุณโดเดทด้วยนะครับผม100 บาท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตามครับผม
สวัสดีครับผมคุณฟิริยายินดีต้อนรับเข้าสู่ใน stream ด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมคุณได้ตั้ง100 บาทด้วยเหรอ อุตส่าห์เขาอุตส่าห์ให้100 บาทเนี่ยเดี๋ยวผมเต้นให้ดูหน่อยแล้วกันผมเต้นให้ดู
เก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 
ครับขอบคุณโดเนทนะครับผมขอบคุณครับอย่างน้อยๆอ่ะมึงช่วย ไอ้ กลับมา เอาร่างกลับมาก่อนเอากลับมาก่อนพี่เดินไปหาคนที่อยู่ข้างหลังหน่อยได้ อ่ะพอใจยังพี่ต่อยกล้องหน่อยพี่ เฮ้ยเป็นไงเป็นไงทักษะการชกผมแพรวๆไหมพี่ทำ5 คูณ 30หน่อย ไม่แปลกที่ไลฟ์ VR ติดเหลืองอะเพราะแบบนี้แหละอะไรมันคือท่าออกกำลังกายเว้ยคุณปายข้างหลังเขานั่งเฉยๆครับผมก็ใช่ก็แอดมินไงเขาก็มานั่งคุมเฉยๆใครที่มันสแปมกีใครที่มันเม้นกีเนี่ยมึงโดนบอกเลยแอดมินเด่นมากอยากกินแอดมิน ไปแล้วงอน <laughs> ตอนปิดไลฟ์โดดตึกหน่อยครับผมงั้นวันนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันขอบคุณแอดมินครับผมเดี๋ยวไปพักได้เลยครับไปสบายนะครับผม <laughs> กูเชื่อเลยจริงๆแอดคนดูมันรักผมแหละ พี่ว่ายน้ำให้ดูหน่อยครับผม คนใช้มันทะเลฝัดเลย
หันตูดมาครับพี่
เอ้าให้หันแล้วก็ไม่ทำอะไรมาดูคาดหวังเนี่ย
ผมอายุ 17 ครับกำลังจะสร้างบ้าน 15 ล้านบาทแป๊บนึงนะครับหัวหน้าเรียกไปผสมปูน
โอ้ยกูก็นึกว่ามึงจะแบบประสบความสำเร็จในชีวิตปอบเอ้ยพี่ครับผมโดนแฟดเข้าตายังไงวะผมไม่ได้หลุดอะไรเลยนะเว้ยยังเมื่อกี้ยังไม่ได้หลุดเลยก็ยังชุดเดิมนะเว้ยนี่ถ้า flashbang มันต้องเป็นแบบนี้เว้ยเดี๋ยวผมดูนะเว้ยนี่คือ flashbang ของจริงนะเว้ยเนี่ยหนึ่ง ฟุ๊บ
แอดมินสแมชพี่ว่านหน่อยครับ
เนี่ย แบบเนี้ยเขาเรียกว่า flashbang ครับผมลองบีบคอคนดูหน่อยนะมันบีบไปแล้วเป็นอะไรพวกนี้ชอบให้ทำร้ายคนดูพวกนี้มันชอบความรุนแรงเหรอวะเฮ้ยน่าเอาไปทำมีมอ่ะ VTuber คนอื่นโอ้โหนะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะสวัสดีคุณดูทุกท่านด้วยนะคะเอ๊ะวันนี้อยากนอนตักเหรอได้ฟรีงั้นเดี๋ยวมานอนตักด้วยกันนะ VTuber ช่อง Nongwan TV มึงกดไลค์กดไลค์จะกดไลค์ไหมรู้จักฮิตบัตไหม จะกดไลค์ไหมกดไลค์ยังกดไลค์ไลฟ์นี้ยังกดไลค์นะ ต่อยหน้าคนดูหน่อยครับผมได้ครับผม อ่ะครับผม
ไปเติมสตางค์ครับเนี่ยมันต้อง 0.69
ขอบคุณครับคุณเอโยแมนขอบคุณครับในที่สุดก็สตางค์จะได้ครบบาทสตางค์สักทีใช่ไหม สตางค์พ่อเกลียดวะมันอยู่ดีๆของมันอยู่แล้วจะไปเติมสตางค์ทำไมคุณเอโย พี่บ้านครับมีแนวทางของช่องไปในทิศทางไหนในอนาคตไหมครับยังไม่ได้ติดตามอันนี้คือไงให้ผมหาเสียงก่อนแล้วค่อยกดติดตามเนี่ยเหรออ่ะได้เดี๋ยวผมจะทำหาเสียงนะผมสำหรับ Nongwan TV ในปีนี้นั้นเราก็จะยังคงทำคอนเทนต์ short เหมือนเดิมปีนี้ถามว่ามีอะไรมาใหม่ใช่ไหมอย่างหนึ่งที่จะทำแน่ๆคือผมจะทำเป็นกิจลักษณะแล้วคือผมจะมีไลฟ์ free talk ทุกวันเสาร์ตอน 6 โมงเย็นถ้าไม่ติดธุระอะไร2ที่ผมจะทำคือผมจะพยายามหาโอกาสมาทำ vlog มากขึ้นเพราะปีที่แล้วเนี่ยลองทำ vlog แล้วผลตอบรับดีแต่ว่าด้วยความที่ผมเป็นคนไม่ค่อยได้ออกไปไหนบวกกับชีวิตผมมันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นคอนเทนต์นี้จะเป็นคอนเทนต์พิเศษที่ลงตามโอกาส 3 คือผมจะกลับมาทำ reaction อีกครั้งหนึ่งซึ่งรอบนี้จะทำแบบรอบคอบมากขึ้นนะครับผม4ผมอยากจะลองทำจัดหนักเพราะว่าผมพอจะมีคอนเทนต์แล้วแต่ส่วนเรื่องจัดหนักว่าเป็นจัดหนักแบบอู้หรือจัดหนักแบบ tier maker นี้เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งประมาณนี้นะครับผมกาเบอร์อะไรไม่รู้แต่เลือกน้องว่านทั้งแผ่นดินมีนมมีตูดมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันครับ <laughs> ยังทำท่าวีโพสได้ไหมทำได้ทำไมจะทำไม่ได้วันนี้แอดมินไม่มาเหรอแอดมินกินตีน้อยอยู่แต่เห็นเขาบอกว่าเขาดูไลฟ์อยู่นะทดา ฮะเหลืองอะไรมันไม่เหลืองมันเมื่อกี้กระโปรงมันก็บังอยู่ไม่ใช่หรอมันไม่โผล่กระโปรงทะลุกางเกงในเต็มๆอ้าวลบล้างความทรงจำ โอเคชกละลืมละคนดูจำไม่ได้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นโอเคผมติดตามละได้ยินกางเกงใน กูจะบ้าไอ้กูหาเสียงตั้งนานมึงกดติดตามเพราะเห็นกางเกงในกูเนี่ยนะโออีอาอีอูอีอาอีอูอีอาอีอูอีอาพี่ว่านครับผมยังไม่ได้กดไลค์ครับอย่าบีบคอผมเลยงั้นกดดีกดไลค์มันฟรีนะกดไลค์มันฟรีนะเว้ยนี่เดี๋ยวให้ดูตูดเลยนี่ดูตูดนี่ โทษตะคิวกินอ่ะโอเคไมค์ติดละได้ยินเสียงผมไหมได้ยินเสียงผมไหมถ้าได้ยินเสียงผมเม้นหนึ่งหน่อยเม้นช่วยเม้นหนึ่งหน่อยครับผมสวัสดีครับ
ถ้าพี่เป็นพี่เลี้ยงเด็กก็ ให้นมหน่อยครับ
อ๋อนมใช่ไหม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  นี่อันแน่จะเล่นมุกแล้วเหรอจะเล่นมุกนั้นใช่ไหมเอาไว้หลังไมค์ไว้หลังไมค์ขอบคุณสำหรับ membership 25 เดือนด้วยนะครับ
ซ้ายหน่อยครับ
ครับ
ขวาชัดเลยนางเอกเกาหลี
หุย พี่ครับลาเต้แก้วหนึ่งมันไม่มีกาแฟดิคุณเลมสวัสดีคุณเลมด้วยนะครับผมสวัสดีครับกูพยายามจะคอยเป็นบาริสต้าทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> ไม่ใช่ จะคอยเป็นพี่เลี้ยงเด็กทุกคนแม่งบอกกูเป็นบาริสต้าสภาพ
วันนี้มาได้แค่แปบนะครับมีงานที่ต้องทำทีและก็มีอะไรจะบอก
ว่าครับผมมีอะไรฮะ
ให้นมอีกทีหน่อยครับ555
อันนี้ นี่ เข้าใจไหม
ถ้าใส่แค่ผ้ากันเปื้อนอย่างเดียวจะเป็นมีมพนักงานสตาร์บัคใส่นมแล้วนะ555
ผมจะบอกว่าผมเคยทำแบบนั้นมาแล้วใส่แค่ผ้ากันเปื้อนเว้ยแล้วถ่ายคอนเทนต์ลง YouTube เว้ยแต่ว่าไม่ได้ลงช่องนี้ไปหากันเอาเองแล้วกันว่าไอคลิปนั้นมันอยู่ไหนฮะพี่เต้นท่าหมูเด้งหน่อยครับผมมาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งมันเต้นยังไงวะท่าหมูเด้งพี่ตบหน้าตัวเองหน่อยได้ไหมครับผม
ผมอยากกินซอยจุพี่ว่านจังเลย
เอ้ยก็บอกแล้วไงว่ากินไม่ได้ถ้ากินแล้วใครจะมาทำคอนเทนต์เนี่ยแล้วใครจะมาโชว์น่ารักกว่านี้เนี่ยฮะใครจะมาโชว์น่ารักแบบนี้ไม่มี <laughs> เขาตัดไว้ดีวะเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวไปนั่งดูคุณว่านเข้าข้างพี่ดำหรือพี่โปกครับผมขึ้นอยู่กับว่าใครให้ตังค์มาก <laughs> ยอกก็พี่ดำมั้งสนิทกับพี่ดำมากกว่าครับผม